คุณผู้ชมคะอย่างที่เราทราบกันดีเนี่ยนะคะว่าเรื่องของสถานการณ์โควิดนั้นส่งผลกระทบไปในหลายธุรกิจด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือธุรกิจของการท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะแต่หลายคนก็สงสัยเนี่ยนะคะว่าที่กระทบธุรกิจการท่องเที่ยวส่งผลกระทบในที่นี้เนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนและที่สำคัญประเทศไทยของเรามีแผนที่จะฟื้นฟูกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างไรวันนี้เราจะพูดคุยกับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะคุณยุทธศักดิ์สุปสรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่ะเราเริ่มต้นแบบนี้ดีไหม
ดีค่ะอาจารย์คะ
เอาคือจริงๆเนี่ยคนก็พูดกันเยอะ
ครับ
ว่าธุรกิจท่องเที่ยวกระทบอะไรเงี้ย เอาโดยสรุปอ่ะ
คือต้องมาดูตัวเลขปี 63 ก่อนนะครับว่าสุดท้ายแล้วสรุปกันจบกันที่ยังไงนะครับ ในแง่ของตลาดต่างประเทศก่อนนะครับ เราปิดน่านฟ้ามาตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนก็จนวันนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ
โอเค
ค่ะ
นั้นตัวเลขก็จะเป็นตัวเลขของไตรมาสแรกที่อยู่ประมาณสัก 6.7 ล้านคน ถามว่าเยอะไหม 6.7 ล้านคนเทียบกับ 39.8 ล้านคนในปี 62 นะครับในขณะที่การเดินทางในประเทศเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 90.5 ล้านคนครั้งเทียบกับ 172 ล้านคนครั้งในปี
ก็หายไปเกือบครึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
2562 ครับเกินครึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วรายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 810,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นนะครับลดลง 73% เมื่อเทียบกับปี 62 ก็คือเราได้รายได้มันสัก 3 ล้านล้านนะครับ
ตั้งแต่เมษาที่เรา
ปิดน่านฟ้าครับ
ปิดน่านฟ้าเนี่ย
ปีที่แล้ว
จนถึงสิ้นปีเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยเราไม่เรียกว่านักท่องเที่ยวแล้วใช่ไหม
ก็จะมีครับ เพราะจริงๆ เรามีความพยายามจะเข้ามาทั้งในแง่ของ special arrangement ก็ดีนะฮะหรือการออกวีซ่าเพศที่เป็นเรียกว่าเป็น TRSTV ขึ้นมานะครับแต่ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 3,600 กว่าคนต่อเดือนมันไม่ได้เยอะ
ตัดไปเลย
นะครับมันจำนวนน้อยมากเพราะจริงๆเนี่ยต่อเดือนถ้าเทียบตัวเลขปี 62 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เดือนหนึ่งประมาณ3ล้านกว่าคน
จาก3
นะครับ
อืม
ล้านเหลือ 3,000 โอเคงั้นจบข่าว
เหลือประมาณ 3,000 นะครับณเวลานี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนอาจารย์อย่างนี้นะว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวโลกเรียกว่า UNWTO ก็คาดการณ์ไว้แล้วว่าเป็นกรณีที่เลวร้ายเนี่ยก็น่าจะลดลงมาสัก 78% แต่พูดในแง่ดีเราค่อนข้างจะโชคดีกว่าเพราะลดไปแค่ 73%
ถ้าเทียบอย่างนี้อย่างเดือนมกราที่จะหมดเนี่ยเรายังต้องถือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยยังเป็นศูนย์อยู่
ในส่วนของตลาดประเทศยังเป็นศูนย์อยู่ครับเพราะจริงๆเข้ามาจำนวนไม่เยอะนะครับเราได้โควต้าจากทางสบคในการที่เอานักท่องเที่ยวเข้ามาที่เป็น
โอเค
STV นะครับก็เดือนหนึ่งมัน 1,200 แต่ว่าก็ยังเข้ามาไม่ได้
ทำวีซ่าพิเศษ
วีซ่าพิเศษนะครับแต่เราก็ได้พวก TR พวกนี้เข้ามาจะเข้าสถานที่เป็นการ long term ก็คือเข้ามาพัก 60 วันบ้าง 90 วันบ้างสามารถต่อระยะเวลาได้เพราะเรามองว่า เข้ามาเพื่อที่จะนะครับเพื่อจะอยู่ระยะยาวนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ากลุ่มที่เข้ามาเนี่ยเราเรียกว่าเป็น business leisure ก็คือไม่ได้ว่าเป็นมาโดยธรรมชาติอย่างเดียวอย่างกรณีที่ผ่านมานะครับนั้นเราเองก็ยังมุ่งมั่นฮะที่จะเอาเข้ามาแต่ว่าด้วยความระมัดระวังนะครับอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพราะเรารู้ดีว่าปัจจัยนะครับที่จะทำให้นักท่องเที่ยวกลับมานั้นเนี่ยมันขึ้นอย่างหลายอย่าง
ค่ะ
อันนี้คือพูดถึงนักท่องเที่ยวคราวนี้พูดถึงทางด้านฝั่งผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
ในธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยผมเห็นตัวเลขพูดกัน จริงๆมันกี่คน
เราดูตัวเลขของทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมเพราะผู้ประกอบการส่วนใหญ่ ในท่องเที่ยวอาจารย์ครับส่วนใหญ่จะเป็น SME ตัวเลขเขามีประมาณ 93,000 กว่ารายนะครับจ้างงานประมาณ
ค่ะ
3.2 แรงงาน 3.2 ล้านคนนะครับ
3.2 ล้านรวมหมดทุกอย่างเลยนะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นทางการ
โอเค
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดรวมที่อยู่ในระบบนอกระบบแล้วเนี่ยนะครับตัวเลขอาจจะมากกว่านี้ประมาณ
อืม
3 เท่า
ค่ะ
นั้นหมายความผู้ประกอบการก็ต้องสองว่า3 3 9 27 ก็ประมาณเกือบ 2-3 ล้านคนนะครับ2-3 ผู้ประกอบการในขณะที่การจ้างงานจะสูงถึง 10 ล้านคน อันนี้เป็นตัวเลขนั้นเป็นทางการ
มา พวกนี้คือรายได้เป็นศูนย์เลยเหรอ
ต้องเรียนนะครับอาจารย์ว่ารายได้ไม่ถึงรายรับเนี่ยไม่เป็นศูนย์รายได้หรือกำไรเนี่ยอันนี้มันไม่แทบไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าสถานการณ์อย่างที่เรียนว่าถ้าเกิดตลาดต่างประเทศเราหยุดมาตั้งแต่เดือนเมษายนย้อนกลับไปที่แล้วนะฮะตลาดในประเทศเนี่ยเราก็
อืม
อ๋อมันมีตลาดในประเทศอยู่เนี่ยโรงแรมยังเปิดได้อะไรบ้างบางส่วน
เริ่มหยุด ในประเทศอีกนะครับ โรงแรมจะเปิดได้แต่
ค่ะ
โอเค
ว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างนี้ครับอาจารย์ครับเราถ้าอาจารย์ย้อนไปปี 40 เนี่ยนะครับตอนนั้นเกิดสถาบันการเงินนะครับทางแห่งประเทศไทยก็ทำที่เรียกว่าเป็นจุดประมาณการจุดวิกฤตเรียกว่า stress test นะครับคราวนี้ทท.ก็ทำเหมือนกันทำ stress test สำหรับธุรกิจท่องเที่ยวนะครับเราไปดูตัวเลขอัตราการพักแรมเฉลี่ย นะครับทั้งประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 28% นะครับทั้งประเทศเลยนะฮะหมายถึงว่าจุดวิกฤตหมายถึงว่าถ้าต่ำกว่านี้เนี่ย
เจ๊ง
เจ๊งไปไม่ได้นะครับ
เลิก
ปรากฏว่าจบปี
63
63 นะครับตัวเลขอยู่ที่ประมาณสัก 29 30 ก็คือมันเฉียด
โอ้ เฉียดเลยนะโอ้เรียกว่า ถอยจนแบบว่า
ฮะ
สุดทางแล้ว
นะครับและก็ในขณะเดียวกันเนี่ยพอมาดู แยกเป็นรายภูมิภาคเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าในบางภูมิภาคเนี่ยอัตราการเข้าพักจริงเนี่ยต่ำกว่าเฉลี่ยด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นภาคใต้เนี่ยเหนื่อย
ภาคใต้ ภูเก็ตพังงาอะไรพวกเนี้ย
นะครับภาคที่ดีปรากฏเป็นภาคเหนือ
โอเค
อืม
นะครับแล้วภาคตะวันออกนี่ก็ไม่ค่อยดีกรุงเทพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่คือสภาพเกณฑ์ที่เกิดขึ้นดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าหลายคนในประเทศกลับมาเที่ยวกันจริงๆประมาณเดือนกรกฎาคมที่มีโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับหลังจากนั้นมาก็มาเจอดีขึ้นนะฮะดูจากตัวเลขการเข้าพักเนี่ยขึ้นมาประมาณเกือบ
ค่ะ
35% นะครับในเดือน
ค่ะ
พฤศจิกายนตอนที่ลดต่ำลงเนื่องจากเหตุการณ์การกลับมาระบาดซ้ำนะครับในเดือนธันวา
โอเค
ค่ะ
นะครับ
คราวนี้อย่างนี้ เรื่องในประเทศเนี่ยเราใช้เที่ยวด้วยกันเป็นเหมือนกับเป็นเครื่องมือ
ครับ
ในการทำมาตรการนโยบาย
ครับ
อันนี้ผมยังไม่ต้องพูดนะคราวนี้จะขยับมาว่า
ครับ
ในปี 2564 เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าทางททท.เนี่ยก็คงจะมีการวาดภาพล่ะ ว่าที่เหลืออีก 11 เดือน บนพื้นฐานที่แตกต่างกันเรื่องโควิด -19 เรื่องฉีดวัคซีนเนี่ย ภาพ ที่ทางการท่องเที่ยวมองที่จะสื่อสารไปถึงผู้ประกอบการด้วยประชาชนด้วยเนี่ยรูปร่างหน้าตามมันออกมาเป็นยังไง
คืออาจารย์ต้องเรียนนะครับว่า ต้องกลับไปดูก่อนว่าโครงสร้างการท่องเที่ยวของประเทศไทยในระยะที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนขาสองขา ซึ่งขาหนึ่งเนี่ยมันจะพึ่งต่างประเทศค่อนข้างสูง
ค่ะ
ประมาณ2 ใน 3 ถ้าดูจากรายได้ ดังนั้นถ้าเราไม่สามารถเปิดประเทศกำลังในประเทศมันสามารถเข้ามา ทดแทนได้หรือเปล่านะครับปัญหาตอนนี้ที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ over supply ที่มันเกิดขึ้นในภาคการที่นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่สามารถเข้ามาได้ในขณะที่กำลังซื้อในประเทศไม่สามารถเข้าไป fulfill ในส่วนตรงนั้นได้ถูกไหมครับนั้นสิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือว่าเอาละทางหนึ่งพยายามที่หา demand นะครับหรือความต้องการเข้ามา
ให้
เติมเต็ม
ไปใช้สิ่งที่เรามีอยู่โอเค
นะครับซึ่งทำได้ดีในเมืองรอง
โอเค
แต่ถ้าเกิดเป็นเมืองหลักนะครับอย่างเช่นพัทยาภูเก็ตเชียงใหม่พวกนี้อันนี้มันยังไปไม่ได้เยอะมากนักนะครับนี้ก่อน
อืม ที่ไปไม่ได้เยอะเป็นเพราะอะไรคะ
มัน supply มหาศาล
อื
นะครับบางโรงแรมไม่เคยรับนักท่องเที่ยวต่างคนไทยเลยนะครับ
ม ค่ะ
มีแต่คนต่างชาติเข้ามาโดยเฉพาะพื้นที่ที่รับคนท่องเที่ยวต่างชาติ
ค่ะ
80% ขึ้นไปเนี่ยอันนี้มันไม่สามารถนั้นหลายโรงแรมยังไม่กลับมาเปิด
เป ลี่ยนวิธีคิดไม่ได้เลย
มันไม่ทัน
เคยบริการนักท่องเที่ยวต่างชาติอารมณ์ประมาณหนึ่งวิธีการอย่างหนึ่งเจอนักท่องเที่ยวไทยบ่นตั้งแต่เข้าประตูจนถึงห้องน้ำ
ใช่ <laughs> เป็นแบบระดับ Luxury
นั่นสิ่งที่เราทำ แต่ ทุกคนก็ปรับตัวนะฮะอาจารย์ทุกคนจะปรับตัวนะครับนั่นทางหนึ่งก็พยายามกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวถ้าเอาจำนวนการเดินทางในปี
เข้าใจผมเข้าใจ
62 ก่อนนะฮะที่เป็นปีที่เดินทางเยอะเนี่ยหารประชากรเนี่ยคนไทยปีนึงเที่ยวยังไม่ถึง3
ค่ะ
ครั้งเลยนะ
อ
โอเค
นั้นทำไงเที่ยวมากขึ้นเพื่อจะมาเติมเต็ม
ืม
โอเค
ขณะเดียวกันตลาดต่างประเทศเนี่ยนะครับเราเนี่ยไปยึด นโยบายของรัฐบาลนะครับว่าเอาละเรายังไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมสมัยก่อนถ้าเกิดย้อนกลับไปคนเยอะๆนะครับมีผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรมาเราต้องการท่องเที่ยวคุณภาพเราคิดก่อนนะอาจารย์ว่าในปี 65นะ65นะ2 ปีนะครับ
ค่ะ
เราต้องการนักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามา คนอาจจะมาแค่ครึ่งหนึ่งครับอาจารย์ครับแต่รายได้เนี่ยเอาสัก 80% ของปี 62 ได้ไหม นะครับนั้นตอนนี้เราเริ่มวางรากฐานนะครับเมื่อวานผมก็คุยกับสำนักงานทั้ง 29 แห่งของการท่องเที่ยวประเทศไทยในต่างประเทศทุกคนเริ่มมองแล้วล่ะนะครับกลุ่มไหนี่
เปล ยนโฟกัสนะ
เปลี่ยนโฟกัสไปละเอากลุ่มถ้ามัน Health and Wellness ไหม Sport Tourism ไหมพวกนี้มีกำลังใช้จ่ายสูงเพราะสิ่งที่เป็นความตั้งใจนะครับเป็นนโยบายรัฐบาลคือว่าในปี
อืม
65 เขาเรียกว่า spending per trip การใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนต่อทริปปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสัก 50,000 ตัวเลขกลมนะฮะ
ค่ะ
ต้องการให้เพิ่ม 30% เป็น 62,500 ให้ได้
เพราะฉะนั้นสูงขึ้นละ
นั่นสูงแล้วนั้นต้อง segment ต้องจับกลุ่มนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับเราวาดหวังไว้แล้วว่าการเดินทางท่องเที่ยวจากนี้เนี่ยเอาเข้ามาก่อนปี 64 เอาเข้ามาสัก10 ล้าน ขอให้ฟื้นในประมาณ Q3
เดี๋ยวช้าๆนะปี64เนี่ยเราวาดภาพว่า
ฮะ 10 ล้าน
10 ล้าน
ครับ
จะเข้ามาประมาณไตรมาสที่3ก็คือประมาณตั้งแต่เดือนกรกฎานะ
ประมาณนะครับมิถุนายนกรกฎา
มิถุนากรกฎา
ค่ะ
ครับ
ที่จะเริ่มฟื้นตัวแต่ อันนี้ที่เราตั้งเป้านะ
อันนี้คือที่ตั้งใจไว้นะครับแต่แน่นอนเนี่ยการเข้ามามันคงไม่ใช่เหมือนเขื่อนแตกอาจารย์น้ำมากันเยอะๆอย่างนั้นไม่ใช่แต่มันก็มีคนรู้สึกที่อยากมาประเทศไทยเยอะนะครับ
ค่ะ
โอเค
มันคือมันอาจจะเป็นลักษณะแบบมันเหมือนกับเก็บกดอยากจะมา
อยากเหมือนเราอยากไปเที่ยวต่างประเทศนะพอได้
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
และอย่างเขาอาจจะเชื่อมั่นเกี่ยว
ใช่
และเชื่อ
กับเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
มั่นเรื่องความนั่นเป็นสิ่งที่เราก็หวังว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแต่ยังขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนิดนึงครับว่า
ของสุขอนามัยด้วย
demand ในการเดินทางเข้าประเทศนั้นมันขึ้นอยู่หลายปัจจัย อันที่หนึ่งมาตรการด้านสาธารณสุขในการเปิดรับเที่ยวต่างประเทศกักตัวไม่กักตัว
โอเค
อันนี้แน่นอน
อืม
ถ้ากักตัวนี่คือจบใช่ไหม
กักตัวก็ยังมีบางคนเพราะซึ่งคนยังมีเข้ามานะอาจารย์ครับนะครับอันที่สองเนี่ยก็คือในเรื่องของตัว
ค่ะ
sentiment ของคนไทยเหมือนกัน
โอเค
นะบางจังหวัดบางพื้นที่บอกโอ้อย่าพึ่งเลยนะครับผม
ค่ะ
ไม่
มายังไม่
เป็นเรื่องความเชื่อ
อยากได้ยัง
อยากเข้ามาอยากมาตอน
มั่นด้วย
ไม่อยากได้
นี้ผมอยู่ของผมอย่างนี้ง่ายๆนะฮะไปก่อนอันที่3เนี่ยครับก็คือเรื่องการเข้าถึงวัคซีน
ค่ะค่ะ
โอเค
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าเกิดอ้าวผมฉีดมาแล้วผมจะไปที่หนึ่งถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็มีคนที่คิดเยอะเหมือนกัน
โอเค
นะครับ
อืม
อันที่4เนี่ยเป็นเรื่องของความเขาเรียก ease of traveling อาจารย์ความสะดวกในการเดินทางท่องเที่ยวต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้สายการบินก็ไม่ได้เยอะแบบสมัยก่อนนะฮะตอนนี้กว่าจะคิดโอ้มันจะไปได้หรือไม่ได้
ค่ะ
flight ที่กลับมาบินก็ยังเป็นลักษณะที่ว่าเป็น semi commercial อยู่เลย
ใช่ใช่ใช่
นะครับและสุดท้ายอันนี้สำคัญเรื่องของนโยบายของประเทศต้นทาง นะครับตอนนี้หลายประเทศในยุโรปเรื่องล็อกดาวน์ขอความร่วมมือห้ามเดินทางนอกประเทศเราเปิดประตูบอกว่าพี่มาเลย
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งไป
อีเวนจีนก็ใช่
จีนก็เหมือนกันนะครับหลายคนตอนนี้เช่น ไม่ห้ามนะครับแต่คุณกลับมาคุณต้องกักตัว
อื
สมมติมาไทย 14 วันกักตัวกลับประเทศเขากลับตัว14
ม
วันไม่ต้องทำงานนะครับถ้าเกิดอย่างนั้น
ค่ะเพราะฉะนั้นแผนที่เราคิดไว้นะตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องดูเป็นโซนๆไปยุโรปเอายังไงอเมริกาเอาไงทางโซนเอเชียเอายังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ เราได้มีการเช็คนะครับว่า demand ไหมนะครับมีต้องเรียนว่ามีนะครับมันอาจจะไม่เยอะมากแต่ทุกคนมองที่แบบ demand ที่เป็นกอบเป็นกำจริงๆเนี่ย Q4 เนี่ยแน่นอน แต่
อืม
Q3 เนี่ยมันต้องเข้ามาหล่อเลี้ยงนั่นในฐานะที่การท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นหน่วยงานด้านการตลาดเนี่ยผมคิดว่าเรารอให้มันเป็นไปตามธรรมชาติไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นั้นต้องกระตุ้นในการที่เอาคนเข้ามา
ท่านผู้ว่าพูดว่า Q4 สตาร์ทเนี่ย เดี๋ยวจะสตาร์ทยังไงเดี๋ยวต้องวาดภาพกันต่อ
ใช่ค่ะและสิ่งที่คาดหวังไว้เนี่ยนะคะที่เป็นนโยบายของภาครัฐมันจะสอดคล้องกับที่ภาคเอกชนเขาเรียกร้องหรือเปล่าช่วงหน้าคุยฟังกันต่อค่ะ เรายังอยู่กับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะพูดคุยเกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์การผลักดันการกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นเองเนี่ยนะคะคุยกับท่านผู้ว่าต่อเนี่ยนะคะคือท่านบอกว่าความคาดหวังเนี่ยให้นักท่องเที่ยวมาในไทยสำหรับปีนี้เนี่ยคือ10ล้านคนแต่ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัย1
ครับ
2 3 4แต่ภาพที่เราจะเห็นได้ชัดสุดท้ายแล้วมันคือไตรมาสที่3หรือไตรมาสที่4กันแน่คะ
น่าจะเริ่มเข้ามานะครับเพราะอย่างเรียนอย่างนี้ครับว่าการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเกิดก่อนต้องแยกก่อนถ้ากรณีพูดถึงตลาดต่างประเทศนะครับเป็นตลาดระยะสั้นหรือจะเป็น short haul กับ long haul แบ่งกันโดยระยะเวลาในการบินถ้า short haul ก็คือไม่เกิน6ชั่วโมงนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย short haul จะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะจากจีนจากญี่ปุ่นจากเกาหลีเข้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆมาแล้วมีความถี่ในการเข้ามา แต่ถ้าเกิดเป็น long haul เนี่ยมันจะมีฤดูกาลของมัน
ค่ะ
นะครับที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเข้ามา winter ก็คือประมาณปลายปีแต่ตอนนี้
เขาหนาวเขาหนาวเขาหนี
เข้าหนาวเขาหนีหนาวมาแต่ตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือว่า summer ก็อยากออก นะครับดังนั้น summer ปกติเนี่ยเขาจะ
อืม
summer ก็เที่ยวใกล้ๆอย่างสมมติถ้าเป็นยุโรปก็ intra ยุโรปไป แต่เขาเก็บกดมาปีนึงครับไม่ได้ต่างกับคนไทยนั้นเขาเช็คแล้วว่าอยากจะมาแล้วที่ไหนที่อยากมาประเทศไทยจากการสำรวจเนี่ยอยู่ใน
ค่ะ
top 10 ที่เขาอยากจะมา
โอเค
นะครับหรือแม้กระระยะใกล้เนี่ยวันก่อนก็มีการสำรวจเกาหลีเนี่ยประเทศไทยอันดับหนึ่งอยากมาเลยขอให้เปิดเถอะนะครับ
ค่ะ
นั้นเราด้วยความอย่างนั้นเนี่ยจากนี้ไปนะครับเราไม่ยังอาจจะสถานการณ์อาจจะไม่เอื้อนักนะแต่เราต้องหล่อเลี้ยง demand ตรงนี้ไว้ก่อน นะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาวันนี้มันอาจจะเป็นหลักพัน นะอาจจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมามากักตัวไม่กักตัวก็ว่ากันไปนะครับ Q3 เนี่ยเราน่าจะได้เห็นเพราะความเดือดร้อนของผู้ประกอบการนี่มันรอมานานแล้วไงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองหลัก ทางหนึ่งเราให้เขาปรับตัวมุ่งตลาดในประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับว่า เรามีกลุ่มหนึ่งที่มีกำลังซื้อคือคนไทยเที่ยวนอก ปีหนึ่งนี่เขาบอกไปเที่ยวกัน
อืม
5 ล้าน
หลายแสนล้านนะครับคนเหล่านี้นะฮะแต่ว่าเขาก็เที่ยวบ่อยๆก็ไม่ได้เศรษฐกิจก็ต้องดูเหมือนกันนะครับนั้นทางหนึ่งเลี้ยงหล่อเลี้ยงเข้าไปเอาคนคุณภาพเข้ามานะครับแล้วจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับคิดว่าในปีใน
ค่ะ
Q4 เนี่ยน่าจะเห็นประมาณสัก 80% ของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เคยเข้ามาในปี 62หมายถึงว่าต่อเดือนนะฮะ
คือการคาดหมายขณะนี้เนี่ยเรื่องตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยสำคัญกับความเป็นไปของเศรษฐกิจไทยมาก
ครับ
คือตัวเลขท่านที่ตัวเลขคาดหวัง10 ล้าน กับตัวเลขจริงที่เราดูจากการทำของพวกศูนย์วิจัยบ้างหรือทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องคือเขามีตัวเลข
6 ล้าน
แม้แต่ 4 ล้านเนี่ยนะ
เออ
ของปี 64เนี่ยผมเองเนี่ย ยังเชื่อว่าเป็นไปได้ยากเลย
คืออาจารย์ผมคิดว่าการคาดการณ์เนี่ยมันก็คงมันอยู่หลายๆทฤษฎี
โอเค
ค่ะ
นะครับเพราะอย่างเมื่อกี้ที่ผมพูดตอนต้นรายการบอกว่าไอ้ตัว UNWTO ยังทำเป็น scenario เลย3 scenario นะครับแบงก์ชาติก็ทำเป็น scenario เหมือนกัน แต่10 ล้านเนี่ยในฐานะที่ททท.เป็นหน่วยงานด้านการตลาดนะครับที่เราพูดกันคือเป้าหมายในการทำงาน เราต้องเอาเข้ามาให้ได้ ท่านถ้ามองในมุมกลับกันถ้าททท.รับเป้า
4 ล้านสมมุติโอเค
4 ล้าน นะครับผมคิดว่าเอ๊ะ มันจะเป็นการทำงานที่มันสมกับที่เราได้รับเงินเดือนจากภาษีอากรของประชาชนมาทำหรือเปล่า
อื
โอเค
ม
นะครับ
อันนั้นเข้าใจ
ประกอบกับเราคิดอย่างนี้ฮะคนทท.คิดงี้ว่าถ้าหนึ่งวันที่ผมทำได้เร็วขึ้น หนึ่งคนที่เพิ่มมากขึ้น มันก็เป็นการช่วยเหลือเศรษฐกิจเป็นการช่วยเหลือประเทศชาติเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการนะอาจารย์
ค่ะ
ตอนนี้ตัวคีย์เลยนะที่ทำให้นักท่องเที่ยวจะมาได้ไม่มาได้เนี่ย14 วันควอรันทีนอันที่หนึ่งละ สำหรับนักท่องเที่ยวระยะสั้นที่มาที่เคยมาลืมๆเนี่ยอันนี้ที่ยังถ้ามันยังมีอยู่เนี่ย มันก็ไปต่อไม่ได้นะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับอาจารย์เพราะอย่างนี้นักเที่ยวสมัยก่อนสมมติมาระยะสั้นอย่างจีนเนี่ย
จีนอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย
เฉลี่ยแค่7วัน นะครับแต่เขาบอกมา14วันนี้เขาไม่รู้ยังไง
โอเค
ค่ะ
นะครับนี่ก่อนนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ต้องเรียนยืนยันเลยนะครับว่าสิ่งที่เราคิดแน่นอนความจำเป็นในการเอานักเที่ยวต่างประเทศเข้ามาแต่ความสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนไทยเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ
ก็เข้าใจไงคราวนี้ว่าถ้า
อืม
ถ้าอันนี้เนี่ยมันไม่เกิดนะหรือว่าคือถ้าเกิดเราต้องการ10 ล้านคนเนี่ยเราต้องไปบอกสบคว่าเฮ้ยคุณเลิกได้แล้ว14 วันกักตัว
มันก็สะเดาะกลอนอันเนี้ยว่าเป็นอันแรก
ถ้าคุณยังติด 14 วันอย่างนี้ผมก็ทำให้คุณไม่ได้หรอก
นะครับนั้นผมคิดว่าอันเนี้ยผมว่าค่อยๆให้สถานการณ์มันค่อยๆดีขึ้นนะครับเรามีวัคซีนที่มันเริ่มโรเอาออกมา
โอเค
ค่ะ
ใช่ไหมฮะประเทศต่างๆเริ่มมันผ่อนคลายมากขึ้นถ้าสถานการณ์ดีขึ้นผมเชื่อว่า มันอาจจะไม่ได้เป็น1 บวก 1เท่ากับ2มันอาจจะเป็น1 บวก 1เท่ากับ3ระยะเวลาในการผ่อนคลายอาจจะเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
บางทีสิ่งที่อาจารย์ก่อนหน้านี้เราอาจจะคุยกันบอกอ้าวถ้าเกิดเป็น14วันเป็น10 บวก 4ได้ไหมใช่ไหม มันถ้าเกิดมันดีขึ้นประกอบกับความจำเป็นนะครับมันอาจจะลงมา7วันจนไม่กักตัวเลยก็เป็นไปได้แต่ขอให้อยู่สถานการณ์เรื่องการแพร่ระบาดเรื่องสำคัญดีกว่า
เอาอย่างนี้ว่าเอาวัคซีนเนี่ยเอาที่ผู้ว่ามองเองอ่ะอีก3 เดือนข้างหน้า คลี่คลายไหม
เรื่องวัคซีนเนี่ยอาจารย์ต้องเรียนอย่างนี้นะเราก็ถามสำนักงานต่างประเทศผมเหมือนกัน ว่าถ้าเกิดผมฉีด แล้วเขาจะเลือกไปประเทศที่ ฉีดหรือไม่ฉีด นะครับมันก็เกิดความคิดสองคนอันที่หนึ่งแน่นอนคนที่อาจจะกลัวมากๆก็ต้องเลือกประเทศที่มันฉีดแล้วนั้น
ค่ะ
การเข้าถึงวัคซีนก็เป็นเรื่องสำคัญนั้นก็เลยมีการพูดกันบอกเอ๊ะถ้าเกิดอย่างนั้นปั๊บเนี่ยถ้าเราต้องการเปิดประเทศให้เร็วขึ้น นอกจากบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็น frontliner แล้วเนี่ยเอ๊ะไอ้คนอยู่ในโรงแรมคนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวถือเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงหรือเปล่า นะครับเพราะว่าเขา
ต้องฉีดให้ก่อนเว้ย
ก็เจอคนต่างชาติเหมือนกันนะ
ใช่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 
มันก็เป็นคนหน้าด่านเหมือน
ถูกไหมฮะ
ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์อย่างเดียว
กัน
front เหมือนกันนะต้อง
เออ
ก็เป็น frontliner
โอเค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 
front ผมก็เหมือนกัน front หน้าโรงแรมก็ต้องเจอเขาเหมือนกัน
ใช่ใช่ฉันต้อง
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คิดเหมือนกันใช่ไหมอันที่สองเนี่ย เขาบอกถ้าผมฉีดแล้ว ผมไม่แคร์แล้วว่าคุณจะเป็นหรือไม่เป็นผมก็ไปนั้นตอนนี้มีนะครับอาจารย์ก็ในประเทศในยุโรปเนี่ย เขาไปประเทศหนึ่งที่เป็นประเทศเกาะไปกันเต็มเลย
ค่ะ
ไอ้เกาะนั้นยังไม่ได้ฉีดเลยฮะแต่ไปเพราะ
เพราะเขาไม่กลัวติดละ
เขาไม่กลัวติดละ
ค่ะ
นั่นเป็นไปได้สองอย่างซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันต้องไปดูในรายตลาด
โอเค
ค่ะ
นะครับว่าเขาเป็นยังไงแต่ตอนนี้ถ้าครับดูสถานการณ์ในยุโรปก่อน นะครับ คาดว่าจะได้รับวัคซีนทั้งหมดเลยนะครับไม่เกินเดือนกันยา
อ๋
โอเค
64นะครับ
อ
โอเค
ในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับไม่เกินเดือนกรกฎาคม64
โอเค
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้สูงอายุนะครับก็น่าจะไม่ได้เกินในอเมริกานะฮะประมาณเดือนเมษายนนั้นกลุ่มพวกนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการให้ททท.เริ่มคิดแล้วว่าเราจะทำการตลาดกับผู้ที่ฉีดวัคซีนพวกนี้ยังไง
โอเค
เพราะฉะนั้นเรามีแผนในอนาคตแล้วถูกไหม
เดี๋ยว โอเค อันนี้คือเรื่องข้างนอกเรื่องนักท่องเที่ยว
ใช่ ค่ะ
ข้างในขณะนี้เนี่ย
ฮะ
ที่ผมดูแล้วเนี่ยผู้ประกอบการนี่จะตายกันหมด
ครับ
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าใจนะว่าการท่องเที่ยวไม่ได้มีบทบาทในแง่จะไปช่วยเขาอะไรไม่มีอำนาจทางกฎหมายเป็นเรื่องของกระทรวงเนี่ย
ฮะ นะฮะ
ขณะนี้เนี่ยเขาต้องการอะไรมากที่สุดสำหรับผู้ท่องเที่ยวทั้งบริษัทธุรกิจนำเที่ยวทั้งโรงแรมทั้งสายการบินทั้งอะไรพวกนี้เท่าที่เราฟังเขาเนี่ยเขาต้องการอะไรมากที่สุดตอนนี้
ด้วยนโยบายรัฐมนตรีนะครับทท.เราทำการสำรวจความต้องการของผู้ประกอบการนะครับเป็นการสำรวจออนไลน์เมื่อวันที่ 10 ถึง 12 มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับมีผู้ตอบแบบสอบถามประมาณ
ค่ะ
1,884 ราย
โอเค
ความต้องการอันดับหนึ่งเลยนะอาจารย์
คือ
ลด fixed cost ลดค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟรวมทั้งเรื่องของแรงงานเนี่ยอันนี้อันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันดับสอง ขอ พักต้น พักดอก
ค่ะ
ที่เขาเป็นหนี้อยู่
ที่เป็นหนี้อยู่อันดับสามนะครับขอผ่อนขอลดดอก
โอเค
นะครับอันดับสี่ที่จะเป็นซอฟท์โลน
อืม ค่ะ
นั้นตอนนี้ผมคิดว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะทำให้มันลีนมากที่สุด
ค่ะ
แต่นี่เขาไปคุยกับเจ้าหนี้เขาเองเราไม่ต้องไปเกี่ยวก็ได้ไม่ใช่เหรอ
บาง
เราต้อง facilitate เราต้องเกื้อกูลอะไรเขาไหม
เราช่วยไง
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้นะฮะในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาเนี่ยได้ไปขอวงเงินจากรัฐบาลมาที่ผ่านออมสินที่เป็นซอฟท์โลนมาประมาณ10,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราก็ยอมรับนะว่ามันปล่อยไม่ได้
อืม
นั้นตราบใดที่มันยังวัดเรื่องของความสามารถในการชำระหนี้การโรงแรมผมโรงแรมที่เคยรับอเมริกายุโรปมาทั้งโรงแรมวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะไปขอกู้เนี่ยเขาก็ต้องดู
เขาก็บอกดูว่าคุณไม่ viable โอกาสที่จะรอดยากมาก
ใช่ เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วค่ะขอคำถามสุดท้ายค่ะโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยจะขยายไปถึงให้อีกเมื่อไหร่คะ
อีกแล้ว บอกแล้วว่าต้องมีเวลา
เราเที่ยวด้วยกันตอนนี้นะครับระยะเวลาของการจะถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 นะครับคิดว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่นะครับช่วยจริงๆนะครับหลายถึงแม้ว่าเราเองนะครับอาจจะมีปัญหาบ้างซึ่งตรงนี้ทางเจ้าที่ตำรวจก็ดำเนินการจัดการไปแล้วซึ่งเราก็ไม่ปล่อยให้คนผิดลอยนวลแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ
น่าจะเป็นกลไกในการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสนะครับและโดยนโยบายของท่านพิพัฒน์รัชกิจการแล้วเนี่ยน่าจะโวลเอาออกไประยะหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังเนี่ยนะคะว่าท่องเที่ยวไทยนั้นจะสามารถนำพาประเทศไทยให้ผ่านพ้นให้ฝ่าวิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้ได้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าการ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ